เสมอภาคทางการศึกษานำศาสตร์พระราชาพัฒนาสู่มาตรฐานสากลบนวิถีไทย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคมค่ะ โรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุราษฎร์ธานีชุมพร ตั้งอยู่ที่หมู่ สอง ตำบลบางสวรรค์ อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำตำบลขนาดใหญ่ มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางโรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม ได้เปิดการจัดการเรียนการสอนห้องเรียนพิเศษ Sci Math ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน หนึ่ง ห้องเรียนค่ะ โดยเน้นหลักสูตรที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน และเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ ส่งเสริมผู้เรียนทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สามารถคิดค้นพัฒนาเลือกและใช้เทคโนโลยีต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนรู้ การสื่อสาร การทำงาน การแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องเหมาะสม และมีคุณธรรม ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างจริงจัง ส่วนห้องเรียนที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนห้องเรียนพิเศษ Sci Math มีห้องเรียนประจำที่มีอุปกรณ์เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนได้เข้าใช้และเรียนรู้ผ่านเครื่องมือ อุปกรณ์ ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างต่อเนื่อง จากห้องปฏิบัติการชีววิทยา ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ในส่วนของกิจกรรมนอกห้องเรียน ทางโรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม นำนักเรียนเข้าค่ายเพื่อพัฒนาความรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติ และเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้น ณ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ นักเรียนสามารถนำความรู้ไปต่อยอดสู่มหาวิทยาลัย และอาชีพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ได้เป็นอย่างดี เรามาฟังเสียงสะท้อนกลับผลลัพธ์และความรู้สึกของนักเรียนห้องเรียนพิเศษประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆของห้องเรียนพิเศษกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธีทัศน์ พิเทศสุวรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ทับหนึ่ง จากห้องเรียนวิพิเศษวิทย์คณิต Sci Math ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ห้องเรียนของเรานะครับ เป็นห้องเรียนพิเศษ ซึ่งมีความเข้มข้นในด้านของวิทย์คณิตเป็นพิเศษครับ ซึ่งพิเศษกว่าห้องเรียนอื่นๆครับ แถมทั้งยังมีเทคอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนได้อย่างเต็มที่ครับ แถมยังแถมทั้งยังมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการทำแลบครับ และทั้งยังมีการออกไปทำค่ายต่างๆนะครับ ที่นอกสถานที่ที่แรกที่เราไปกันนะครับ นั่นก็คือจังหวัดกระบี่ครับ ค่ายแรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สามารถนำมาบูรณาการกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้อย่างดีเยี่ยมครับ และค่ายที่สองที่เราเพิ่งไปกันมานะครับ นั่นก็คือค่ายที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นค่ายวิทย์และคณิต สามารถนำความรู้ที่ได้มาบูรณาการกับวิชาวิทย์และคณิตศาสตร์ได้อย่างดีเยี่ยม แถมยังยังนำไปบูรณาการในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกำนวลเพชรคง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งเป็นนักเรียนห้องโครงการวิทย์คณิต Sci Math ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ มีการทำแลบค่ะ แลบเคมีค่ะ แลบชีวะ และแลบฟิสิกส์ค่ะ ในการทำแลบเคมีนะคะ ได้ศึกษาสารต่างๆค่ะ การใช้สารต่างๆนะคะ แล้วก็แลบชีวะนะคะ ก็ได้ศึกษาใน ในการดูเซลล์พืชค่ะ เซลล์สัตว์ค่ะ ในเซลล์พืชนะคะ เราได้ศึกษาเซลล์ของหัวหอมค่ะ และในเซลล์สัตว์นะคะ เราได้ศึกษาเซลล์ตับหมูค่ะ ไตหมูค่ะ ความรู้สึกนะคะที่ได้เรียนห้องโครงการวิทย์คณิตค่ะ มีความรู้สึกว่าได้เรียนเนื้อหาที่เข้มข้นค่ะ และมีการจัดการเรียนการสอนที่มีสื่อการเรียนการสอนพร้อมและอำนวยความสะดวกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงภัทรพรเกตกุล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งห้องเรียนโครงการพิเศษ Sci Math ความรู้ที่ได้รับจากการเรียนห้องพิเศษคือ ได้เน้นวิชาวิทย์คณิต ได้เข้าห้องแลบทดลอง ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการคำนวณ ศึกษาหาความรู้นอกสถานที่ เข้าค่ายวิทย์คณิต และได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับเมื่อเรียนห้องพิเศษวิทย์คณิต ได้รับความรู้ที่หนักแน่น ได้ลองทำอะไรใหม่ ๆ ได้ตัดสินใจด้วยตัวเอง และได้ศึกษาหาความรู้ต่างๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงอิงฟ้าแซ่ล่าอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งห้องเรียนโครงการพิเศษ Sci Math ความรู้ที่ได้รับนะคะ ดิฉันได้รับความรู้เกี่ยวกับวิทย์และคณิตมากมาย ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับการไปเข้าค่าย และได้เรียนรู้การคิดคำนวณสิ่งต่างๆ จากการไปเข้าค่ายค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าได้ความรู้ที่เข้มข้นหลากหลายและมากมายขึ้นค่ะ ได้มีประสบการณ์ที่ดีกับเพื่อนๆ และได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งต่างๆ ที่ยังไม่ได้เคยทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคม เปิดรับสมัครนักเรียนห้องเรียนพิเศษ Sci Math ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนละ สามสิบ คน เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook และเว็บไซต์โรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคมที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ โรงเรียนดีใกล้บ้านส่งเสริมศักยภาพรับใช้ชุมชนท้องถิ่น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรั้วเขียวเหลืองโรงเรียนบางสวรรค์วิทยาคมด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ